สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็เข้ามาสวนยางครับมาทำงานครับคุณผู้ชม ดู รอบๆข้างครับ ทิวทัศน์ครับ ตัวนี้ก็เป็นโกโก้ครับ วันนี้มาดูแลโกโก้ครับ เดือนเมษาฝนไม่ตกสักเม็ดเลยคุณผู้ชม หมดต้อง มาดูแลรายละเอียดเขาเยอะครับ อาหารการกินก็ มีเท่านี้ละคุณผู้ชม <laughs> แบบนี้สะดวกครับ เราอยู่ในป่าสะดวกสบายครับ มื้อเที่ยงนี่ก็คงจะกิน แบบนี้แหละครับ วันนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้วครับ คุณผู้ชม เราก็มีเตาแบบนี้ครับ นี่ครับ เตาปิกนิก เราเอาแก๊สกระป๋องครับ ใส่เข้าไปด้านในครับ แล้วก็ เดี๋ยวปรุงรสครับ ก็ มาคนเดียวก็กินแบบง่ายๆแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวถ้าเรากลับไปบ้านแล้วค่อยว่ากันครับ กินให้หนักๆเลยครับ ผมว่าอากาศร้อนนี่ กินน้ำอย่างเดียวก็อร่อย แต่มาป่าเนี่ยถ้าจะให้ผมมากิน อาหารหนักๆประเภทว่า ข้าวสวยข้าวเหนียวนี่ ไม่ไหว <laughs> ไม่ กินอย่างนี้ง่ายกว่า <laughs> นี่คุณผู้ชม อากาศร้อนนะน้ำเดือด น้ำเดือดไวมากครับดูครับ พอแล้วครับ โอ้โห น้ำเดือดไวมากนะครับ เดี๋ยวหาอะไรมารองมือนะครับ เพราะว่า มันไม่มีที่จับ คงจะเอาใบนี้แล้วครับ ใบต้นโกโก้นี่ครับ โอ้โหยัง ร้อนมากครับ เดี๋ยวต้องหลังต้องหาอะไรสักอย่างนะครับ มาทำให้ถ้าทำแบบนี้ไม่ไหวนี่ ร้อนครับ มันต้องจับอย่างนี้สักอย่างเนาะเดี๋ยวไปดีไซเนอร์ครับ จับให้ไปเทง่ายๆหน่อยครับ โอ้โหไม่ไหวฮะ ร้อนมาถึงมือเลย อ่ะไว้นี่ก่อนครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ทิ้งให้เขา เส้นมาม่าขึ้นน้ำนะครับ ชีวิตเราก็ รอดแล้วครับ คงอิ่มแล้วครับสำหรับผม <laughs> และกินน้ำเข้าไปด้วยครับ เมื่อสักครู่ได้ กล้วยน้ำว้าสุกคาต้นไปสองลูกครับ รู้สึกว่า อิ่มท้องขึ้นมาบ้างครับ แต่ต้นลูกไม่ใหญ่ครับลูกนิดเดียวครับ <laughs> เดี๋ยวเราปรุงรสมาม่ากันครับพอดีผมเอาแหนมมาด้วยครับ ใส่แหนมเข้าไปครับ ใส่แหนมเข้าไปน่าจะอร่อยนะครับ โอ้ น้ำกำลังร้อนแล้วครับ ใส่ตรงนี้ครับ ทิ้งเรี่ยราดไม่ได้ <laughs> เอาไปทิ้ง เอาเศษขยะไปทิ้งบ้านเราดีกว่าครับไปทิ้งแถวนี้มันรกหูรกตาครับ โอเคโอเค เดี๋ยวรอแหนมสุกนะครับ ช่วงที่รอแหนมสุกเราก็จะเก็บสัมภาระแล้วครับ ไว้ตรงนี้ก่อนครับรอให้เขาเย็นๆครับ คลายความร้อนครับ โอ้ เดี๋ยวลองชิมครับลองชิม นี่ครับถ้าเราอยู่ในป่าในสวนก็ หาซื้องี้ไว้ติดรถไว้ครับ สะดวกสบายนะครับ ถ้าไม่มีน้ำร้อนก็ถ้าไม่มีเตาแก๊สก็เอานั้นครับช่วงนี้หน้าร้อนเอาน้ำไปผึ่งแดดครับ อากาศร้อนแบบนี้น้ำร้อนเลยนะครับ <laughs> น้ำไปผึ่งแดดสัก30 นาทีนี่กลายเป็นน้ำร้อนแล้วครับ ถ้าเป็นฤดูหนาวเราต้มน้ำขนาดนี้แบบนี้กว่าจะน้ำจะเดือดใช้เวลาเยอะนะครับ นู่นนะครับ20นาทีนี่ไม่ถึงครับ5นาทีน้ำเดือดแล้วครับแสดงว่าอากาศภายนอกนี่ร้อนมากนะครับ ทำให้น้ำเดือดไวครับ แจ๋วครับ ชีวิตนี้รอดตายแล้ว <laughs> ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไว้ตรงนี้แล้วครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับเอาชีวิตรอดในป่าในสวนนะครับ ในสวนนี้ก็ไม่มีใครหรอกครับ มีแต่ผมคนเดียวเลยครับ อยู่ในนี้ครับบรรยากาศ <laughs> แต่ก็ไม่ร้อนจัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าข้างบนก็ กิ่ง สวนยางก็เริ่ม ใบเขาเริ่มผลิใบแล้วครับ ลาไปก่อนครับ